¿Cómo hacer pa' no quererte? Yeah.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยกันนะ วันนี้ผมจะมาสอนตัด intro แบบข้างต้นคลิปเลยนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะผมผมจะไปเร็วๆเลยนะ โอเคครับผมกดบวก CapCut เข้ามาครับผมโปรเจกต์ใหม่เลยครับผม สต็อกวิดีโอครับเลือกพื้นหลังวิดีโอสีดำโอเคครับเลื่อนเลื่อนอันนี้เป็นกี่วิก็ได้นะแล้วแต่เราผมจะเอาสักประมาณเจ็ดวิโอเคเป็นวิดีโอเริ่มต้นเป็น intro นะผม แล้วแต่ความยาวของเรานะผมจะปรับเท่าไหร่แล้วแต่ กดบวก overlay แล้วก็กดเลือกรูปภาพที่เราจะมาเพิ่มเป็นเขาเรียกว่า intro นะครับผมโอเคครับต่อไปผมจะปรับให้มันเป็นวงกลมนะ กดนี่ครับตรง mark วงกลม ขยายเลยครับผมไม่ต้องไปขยับมันนะอย่าขยับเด็ดขาดนะครับผม มันนั่นมันปรับยากมากเลยนะมันตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะมีอีกวิธีขั้นตอนนะโอเครูปนี้แล้วกัน น่ารักดี ประมาณนี้ เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคครับผม แล้วก็เลื่อนมาให้สุดของวิดีโอครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนะขออภัยด้วยครับผมนะ โอเคครับตอนต่อไปเราจะมาบวกเป็นของวิดีโอแบบเป็นแบบวงกลมรอบตัวนะแบบมันเคลื่อนไหวได้นะโอเค เลือกกดลูกศรสีแดงตรงนี้สติกเกอร์แล้วก็เลือกสีแดงๆตรงนี้นะผม เดี๋ยวคำทำให้ดูนะ นี่ครับสติกเกอร์ แล้วก็นี่ครับลูกศรสีแดงๆด้านบนนะผมแล้วก็เลือกมา นี่ครับนี่วงกลมเรืองแสงครับผม ขยายได้เราเลือกประมาณไหนผมจะเอาประมาณนี้โอเค แล้วก็ลากให้สุดนะผม แล้วครับมันจะทำเราจะทำให้มันเคลื่อนไหวนะผมแล้วก็กดภาพเคลื่อนไหวเล่นวน นี่ครับหมุน ซ้ายปรับความเร็ว ขวาให้มันช้า เอาหนึ่งวิครับผมของผม โอเคขั้นตอนต่อไปผมจะบวกเป็นชื่อช่องของผมนะ โอเคชื่อช่องของผมเป็น Arnos Arnos ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ผมจะเลือกฟอนต์ก่อนนะ สไตล์ นี่แล้วแต่เราเราเลือกฟอนต์อันไหนนะแล้วแต่ความชอบส่วนตัวของเราเลยครับผม เอาอันนี้กันของผม เลื่อนเอามาไว้สักประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบ สีตัวอักษรที่แบบเขาเลือกมาแล้วผมเขาจัดมาให้นะผมเอาสีชมพูนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะผมเอาประมาณ มันปังมันบังปากว่ะทำไงดีวะ นี่ดีปะ intro ชื่อเอาไว้ด้านบนหัวเลยดีกว่าวะ มันมีชื่อช่องไหนก็ไว้บนหัวมันบ้างวะ หรือด้านล่างดิเดี๋ยวผมขออนุญาตเวลาปรับแบบนึง ผมกดเรื่องมาอ่าประมาณนี้โอเคสวยเลย แล้วก็นี่ครับปรับไม้สุด เดี๋ยวนะผมลืมปรับกดกดสไตล์เข้าไปใหม่นะกดภาพเคลื่อนไหวนะ ผมจะเอาเป็นอ่ะอันนี้แล้วกัน โอเคผมปรับสักประมาณ นี่ครับ สี่จุดห้า วิ โอเค แล้วก็เราขั้นตอนต่อไปเราบันทึกออกไปเลย พยายามบันทึกอย่าปรับให้สุดนะ มันจะยุ่งยากนะครับ ถ้าเป็นขั้นตอนต่อไป เอาสักเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วก็สามสิบเฟรมก็พอแล้วนะ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ จะมาใส่พื้นหลังของ intro ครับผมกดบวกโปรเจกต์เข้าไปเลย กดนี่ครับเป็นวิดีโอ เป็นพื้นหลังนะ ที่ผมจะแจกเนาะ เดี๋ยวผมจะแจกนะผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะไปดาวน์โหลดจาก TikTok เอาโอเค กดบวก overlay ครับขั้นตอนต่อไป แล้วก็กดบวกเป็น นี่ครับที่เราบันทึกมาเมื่อกี้เนาะ โอเค ตอนแรกตอนเอ้ย พูดผิดนะ ตอนแรกมันจะเป็นสีดำๆอย่างนี้ใช่ปะโอเค ต่อไปเราก็กดประกบ กดสว่างขึ้นครับผม นี่ครับ เป็นไง หายหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็ย่อมันเล็กลงนะ มันจะได้เหมือน intro เนาะ เป็นไงครับ โอเค ต่อไปด้านหลังนี่ผมจะปรับให้มันเล็กลงนะ มันเท่ากับ นี่ครับพื้นหลังนะ โอเค เสร็จแล้ว อย่างนี้ต่อไปเราจะใส่เป็นภาพเป็นให้มันเคลื่อนไหวเนาะ กด combo แล้วก็เลือก อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ มันจะเลือกอันไหนมันก็สวยเหมือนกันนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะ ผมจะเลือกเป็นนี่ครับหมุนเลื่อน ประมาณนี้ครับของผม นี่ครับ แล้วก็ตอนจบมันก็จะหายไปประมาณนี้ ฟืบโอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็บันทึกออกไปเลย ปึ๊บ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ คลิปหน้าผมจะมาสอนทำ intro อีกแบบนึงนะครับผมนะ มันจะยากกว่านี้นิดนึงนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกัน